สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเตยนักกิจกรรมบำบัดจะมาพาทุกคนไปทำความรู้จักกับภาวะเอ็นข้อหย่อนในเด็กค่ะ เด็กบางคนร่างกายดูงุ่มง่าม ล้มบ่อย ดูไม่ค่อยแข็งแรง หยิบจับอะไรไม่ค่อยถนัดมือ หรือหยิบจับเขียนดินสอได้ไม่ค่อยถนัด พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็กล่าช้าเกินกว่าวัย ทำให้เด็กๆดูเหมือนสมาธิสั้น ทำกิจกรรมอะไรได้ไม่ค่อยนาน ภาวะเอ็นข้อหย่อนเป็นภาวะที่ร่างกายของเด็กไม่ได้มีอาการปวดหรือบวมอะไร แต่เป็นภาวะที่ข้อต่อต่างๆทั่วร่างกายหลวมหรือหย่อนจนเกินไป ทำให้มีการเคลื่อนไหวเหยียดและงอได้เกินกว่าองศาการเคลื่อนไหวของข้อต่อนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ข้อมือหรือข้อนิ้วหัวแม่มือที่เหยียดได้มากกว่าทั่วไป โดยสาเหตุหลักๆเกิดมาจากพันธุกรรมของเด็ก ทำให้เด็กๆมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ล่าช้า ไม่ว่าจะเป็นการคลาน การยืน หรือการเดิน รวมไปถึงพัฒนาการด้านการเขียนด้วยค่ะ ระดับความรุนแรงของภาวะเอ็นข้อหย่อนในเด็ก ระดับที่หนึ่ง ระดับที่หนึ่งคือภาวะที่ข้อต่อมีความหลวมหรือเอ็นข้อหย่อน โดยไม่มีอาการหรือความผิดปกติอื่นๆร่วมด้วย เราจะเรียกว่าภาวะ Joint Hypermobility ค่ะ โดยเด็กๆจะดีขึ้นได้เองตามอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ ระดับความรุนแรงระดับที่สองคือข้อหลวม เอ็นข้อหย่อน และมีความผิดปกติหรืออาการอื่นๆร่วมด้วยแต่ไม่รุนแรง เราจะเรียกภาวะนี้ว่า Benign Joint Hypermobility Syndrome หรือตัวย่อภาษาอังกฤษจะเรียกว่า บี เจ เอช เอส ค่ะ โดยภาวะนี้เด็กๆจะมีอาการปวดตามข้อ เดินเชื่องช้า จะต้องได้รับการวินิจฉัยและดูแลเพิ่มเติมค่ะ ระดับความรุนแรงระดับที่สามคือข้อหลวมหรือเอ็นข้อหย่อนอย่างรุนแรง มีอาการผิดรูปร่วมด้วย เด็กกลุ่มนี้จะต้องได้รับการดูแลหลายๆฝ่ายจากทีมสหวิชาชีพ และต้องดูแลและติดตามผลการรักษาในระยะยาวค่ะ เดี๋ยวครูเตยจะมาพาทุกคนไปดูวิธีการทดสอบภาวะเอ็นข้อหย่อนในเด็กของบีตันกันค่ะ ไปดูกันเลย ผลกระทบของเด็กที่มีภาวะเอ็นข้อหย่อนคือ อุ้งเท้าแบน ส้นเท้าเอียงออก พบว่ามีภาวะเท้าแบน กล้ามเนื้ออ่อนแรง และมีความทนทานต่ำ ทำให้ทำกิจกรรมได้ไม่นาน มีความยากลำบากในกิจกรรมกีฬาค่ะ ภาวะเอ็นข้อหย่อนทำให้เกิดความผิดปกติในการทำกิจกรรมอย่างไร เราจะพบว่าเด็กๆที่มีภาวะเอ็นข้อหย่อน มักล้ม บาดเจ็บได้ง่าย หยิบจับสิ่งของอะไรไม่ค่อยถนัดมือ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่และพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กจะล่าช้ากว่าวัย เช่น เดินช้า วิ่งช้า เคลื่อนไหวงุ่มง่าม และส่งผลต่อพัฒนาการด้านการเขียนที่จะเขียนได้ช้ากว่าเด็กทั่วไปในวัยเดียวกันค่ะ การรักษาและการดูแล เพิ่มความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ยกตัวอย่างกิจกรรมเช่น กระโดด โหน หรือปีนป่ายค่ะ เพิ่มความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อมัดเล็ก ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การหยิบหมูดใส่ในกระดาน การบีบหรือดึงดินน้ำมัน และอาจจะต้องปรึกษาทีมสหวิชาชีพเพิ่มเติม เช่น หมอกระดูกและข้อ กุมารแพทย์ นักกิจกรรมบำบัด นักกายภาพบำบัด หรือบางรายอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริม เช่น รองเท้าตัดหุ้มข้อค่ะ บางรายอาจจะต้องใช้อุป